มาหนูหิวมากเลยหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
มีเป็นก๋วยเตี๋ยวในสวน อาจจะร้อนนิดนึง
ก๋วยเตี๋ยว
โอเคไหม
โอเค
โอเคใช่ไหม พร้อมกันหรือยัง
โอเคเลยพร้อมแล้ว
อันพร้อมยัง พร้อมยังครับ
มาแล้วครับ
โอเค
เราไปชูสัตว์
อ้าว คนนี้จะไปสวนสัตว์
อ้าว
<laughs> เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับ แม่ขับรถก่อนนะ Let's go
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นร้านปรารีชาหมูเด้งนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ ตอนที่เรามาตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ รถเริ่มน้อยแล้วค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากๆเลยค่ะ ร้อนสุดๆเลย แต่บริเวณโดยรอบของร้านนะคะ ก็ดูสดชื่นนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาซุ้มนั่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันตรงบริเวณซุ้มด้านหลังตรงนี้นะคะ
ฮักจังสั่งอะไรคะ
สั่งเป็นบะหมี่ค่ะ
เป็นบะหมี่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลย ส่วนของแม่ ของแม่นี่จัดเต็มเลย เป็นชามหมูเด้งด้วย
นั่น
ข้างในมีหมูสับ มีลูกชิ้นนะคะ อันนี้เป็นต้มยำเผ็ดกลาง ไม่รู้เผ็ดกลางหรือเปล่าแต่ดูแซ่บมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมเลยค่ะฮักจังเป็นไงบ้างคะ
หนูจะลองชิมลูกชิ้นก่อน
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย น้ำซุปอ่ะ น้ำซุป เส้นเหนียวไหม
อร่อยเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหม
นะ
หวานไหม
ก็หวานอยู่ค่ะ
<laughs>
เราทำเนี่ย
อ่ะ ปล่อยวัยรุ่นกินไป เดี๋ยวคุณแม่ลองชิมก่อนนะ นี่ของคุณแม่นะคะ เป็นบะหมี่ต้มยำนะคะ แล้วก็เป็นชามหมูเด้งด้วย ดูสิ ลูกชิ้นอู้อู้อู้
แต่
เดี๋ยวเราคนนิดนึงก่อน คนนิดนึงก่อน มันเดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะครับ มันเป็นพริกนะครับลูก แม่ชิมเส้นก่อนนะ
แม่
ครับ
นี่ดิ ไม่ใช่ปิดตา
เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ <coughs> พริกหอมมาก
นี่มันเม็ดไข่
ขอชิมนิดนึง ชิมน้ำ
นี่เม็ดไข่ ไม่ได้
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
อะไร
มาครบ เผ็ดนิด
โอ้ย
ๆโอ้ยอะไร
โอเคว่าง
เดี๋ยวชิมหมูเด้งก่อนครับ
โอเคว่างเฉย แค่ว่างแค่ว่างเฉย แค่ว่างเฉย
ใช้ตะเกียบอันเดียวด้วย อร่อยไหมครับ มันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำซอพี่
น้ำสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ เราจะกัด
ไก่
1 2 3
โอ้โห ร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหมครับ
กินแบบร้อนๆ
ดูเหมือนร้อนๆเหรอ
กินแบบร้อนๆ
กินแบบร้อนๆเหรอครับ
พี่ฮักจะกินไหม
อ้าว
เอาไป
แบ่งให้พี่ พี่กินก๋วยเตี๋ยวไปชามนึง
ไม่อยากให้พี่ฮักกิน
เป็นไงคะ แม่ได้ยินเสียงกรอบๆ แม่ได้ยินเสียงกรอบ
อร่อยไหม
ๆ จิ้มซอสไหม อยากรู้ไหมว่าซอสเป็นยังไง
ไม่เป็นไร ถ้าฉันไม่อยากกินซอสเลย
อาจารย์ไม่อยากกินซอสเลยเหรอ
เพราะฉันไม่อยากกินเนี่ย
อืม อื้อหือ
อันนี้มันไม่มีคงอยู่
ของกระดูกอยู่ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ อันนี้มันไม่มีคงอยู่ก็ฉันชอบกินมั้ง
ถ้าเจอกรงกระดูกต้องออกมาเนาะ โอเคไหม
โอเคอันนี้ไม่มีคนอยู่
กินใหญ่เลย โอ้โห อ้าด้วย
ไม่
<laughs> หืม
เอามาหน่อยไหนต้องอาดิ
อ๋อ มันอร่อยก็เลยต้องอ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เป่าเป่าเป่า มาถึงเมนูของหวานแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวคาราเมลแมคคาเดเมียวาฟเฟิลนะคะ แล้วก็เป็น ตัว
ใช่แล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรครับ
โอ้
โอริโอ อันนี้เป็นโอริโอ โอริโอของฮันซัน เดี๋ยวลองชิมดูนะ พี่ฮักจังลองชิมดูสิ เอาช้อนชิมดู น่าทานมาก
ได้นะ
ลองชิมดู อร่อยไหม
มันก็
รู้สึกจะกรอบๆดี คำใหญ่เลยพี่ฮักจัง
อ่า
ลองชิมดูกระดาษ อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
หวานหวานคาราเมลได้กลิ่นคาราเมล วาฟเฟิลกรอบไหมหอม
กรอบอยู่ค่ะ
หอมเนยไหม ไม่กินแมคคาเดเมียใช่ป่ะ
ไม่กิน
เสร็จแม่เลย แล้วคนนี้อ่ะ คนนี้ลองชิมดูสิของตัวเองอ่ะนี่ของตัวเองเนี่ยดูสิ อย่าบอกว่ากินแต่โอริโอนะ
สั่งมันนี่จะกินแต่โอริโอใช่ไหมนะ ค่ะ
คลิกไลค์ คลิกไลค์
พริกไหน
ฮันคลิกไลค์หน่อย อ้าว ไลค์ไหมชอบไหม
แม่
ครับผม เรียกอะไรนะฮัน
เจ๊ป๋า
ปลาว่าอะไร
ปุปุย
ปลาชื่อปุกปุยเหรอ
ปุปุย
ปุกปุยออกมา
เราก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปจ่ายเงินกันตรงบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แม้ว่าวันนี้อากาศจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าทุกซุ้มนะคะก็จะมีพัดลมให้ มีลมพัดเย็นๆ รู้สึกสบายไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็เรียนเชิญเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บจริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมพวกเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ